Last shot ไปดี last เนี่ย ulti ทีเดียวตายปะอย่างที่เจมบอกเลย สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับ Bacon เจมโค Channel นะผมซึ่งวันนี้เจมจะมาเล่น Zill patch ใหม่ให้ดู Zill patch ใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งโคตรโคตรเลยคือปกติอะเราต้องโดดไปฟันใช่ไหมแต่เนี่ยปา stack ให้โดนอะ แล้ว stack มันสามารถระเบิดเลยแล้วก็ กระโดดได้เลย ซึ่งเราไม่ต้องตีนะผมก็คือ combo มันง่ายคือปาหนึ่งให้เดิน2รอบแล้วโดดเข้าไปอะ stack มันจะระเบิดใช่ไหม แล้วพอ stack ระเบิดเราโดดอีกทีนึงให้มันติด1 stack แล้วกด ulti ฟันมันจะฟัน5ทีครับผม stack ก็จะระเบิดอีก2รอบ คือต้องบอกอีกอย่างหนึ่งคือ stack มันอะถ้าครบ3จะระเบิดเลยไม่เหมือน patch แต่ก่อนคือต้องตีมันถึงระเบิด อันนี้ก็คือถ้าครบ3 stack ระเบิด3 stack ระเบิดรัวๆเลยครับผม ถ้าทำที่ combo ที่เจมบอกไปคือมันยังไงก็ตาย ต่อให้เป็นแทงไงก็ตายครับผม แต่ถ้าเป็นตัวบางเป็นพวก carry นะโดดเข้าไป ulti เลยทีเดียวตายแน่นอนนะผม แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยครับผม combo มันก็ง่ายๆจริงๆอ่ะการเล่น Zill เนี่ยมันมี mechanic หลากหลายนะผมส่วน rune ก็เป็น Desolate Spirit Stain นะผมเน้นตีไวนะผม ตีไวเพราะ Zill เนี่ยมันมี passive ก็คือถ้าตี creep เนี่ยมันจะเพิ่ม damage เวทเข้าไปครับผมแต่ตีคนไม่ทำ damage เวทแล้วนะเพราะว่ามันเอาออกไปนะก็ไปชมคลิปกันเลยครับ หมาผม Zill patch นี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะผมเป็นตัวเลือกที่ดีนะผมแรงมากนะ พยายามปาดาบแรกให้โดนนะผมพอปาดาบแรกเนี่ยมันแรงมาก เข้าบูกูปะเนี่ย เวทกันด้วยเอ้ยเฮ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 ้ยฉันว่าแล้วคุณเวทฉัน เอาบูมัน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  หลบ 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 ถอยเพื่อนไปไม่ได้นะตรงนั้นอะ อยากไปนะแต่ว่า ไปไม่ทันแล้วอะ คือเจมต้องเคลียร์กลางก่อนโอ้โห แม่งใส่กันเละแม่งใส่กันเละเล่นแม่งดีเล่นแม่งดีแค่เนี้ย โหตัวเราค่อนข้างที่จะกึดมากเลยนะตอนนี้ทาจิ
Retreat! We can turn this around!
คือมันจะแรงเพราะว่ามันฟันนะ stack มันจะระเบิดรัวๆนะผมทางด้านของ
An ally has been defeated.
อุ้ยเทลเทลเทลลูกพี่เทลลูกพี่เทล
An enemy has been defeated.
last shot ไปดี last shot ไปดีช่วยนะไม่งั้นตายแล้วนะเนี่ย
You have
ถือว่าเป็นการช่วยนะผมเมื่อกี้ไม่ได้เรียกว่า last นะ มันพิมพ์ด่ากูอยู่ปะเนี่ย เพราะระเบิดของทางด้านของ Zill เนี่ยมันจะระเบิด2ทีนะผม เพราะ ulti เนี่ยมันฟันประมาณ5ทีหรือเปล่าถ้าเจมไม่จำไม่ผิดโอ้ไม่ขึ้นด้วยดูไม่ได้ด้วย มันก็เลยจะทำให้เราแบบว่า ระเบิดเขาเรียกอะไรเนี่ยระเบิด passive อะ2ที นั่นแน่ หลบ กิวปะเค ต่อไปที่เราจะออกก็จะเป็นทางด้านของมงกุฎนะผมถ้าเราได้มงกุฎเนี่ยเราจะแรงโคตร ไม่ต้องรีบนะผม เราต้องดูตัวตามเกมอันนี้เราโดนเวทด้วยจริงๆซิลมันเล่นได้ตั้งแต่มันเวล4นะผม กลางอาณาเขต ยินเค พรมแดนไร้ขอบเขตพรมแดนไร้เขียว
An ally has been defeated.
ไอ้นี่เนี่ยท่าทางจะดูไอ้นี่เยอะไปนะดูหนังเยอะนะผมว่านี่น่าดูหนังเยอะไป
An enemy has been defeated.
เอาลิกเตอร์หน่อยลิกเตอร์มันแบบว่ามันปีดปาร์ตเกินไปนะ
An ally has been defeated.
สวยเห็นปะอุ๊ย หลบ อ้าวอ้าว แล้วเขาลอกเขาลอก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  อ้าว อันนี้ทำไมเจมถึงใส่เพราะว่าเขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวอะไรมา เขาไม่มีเกรดนะผม คือเขาไม่มีเกรดเราก็ชิลมากเลยนะ เห็นปะพอมันฟันครบ3ที stack มันระเบิดปา skill โดน stack มันระเบิด คือมันโหดมากนะผม patch นี้และ ulti ค่อนข้างจะไวด้วย เราพยายามอย่าไปโดน skill อุ้ย เฮ้ยเราไม่ถอยมาหน่อยอะเพื่อน เกือบโดนราดเกือบโดนราด What อะไรอะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะเพื่อน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ทำไมมันถึงโดด ทำไมมันถึงโดดแค่นั้นแล้วรอดวะ อุ้ย หมับเข้าหน้าเขาเรียกหมับเข้าหน้า มันหนีง่ายมากเลยครับผมทางด้านของซิลเนี่ย ใส่นี่ก็เหรอ แต่จริงๆอยากได้ blue ก่อน red ไม่ค่อยสำคัญนะผมมันก็สำคัญแต่ว่า blue สำคัญสุดนะผมสำหรับตัวที่ใช้ mana และใช้ cooldown skill เช่นนาคอสด้วงอะไรพวกเนี้ย ตัวที่ใช้ mana เยอะอะสำคัญมากเลยครับ
Your tower has been destroyed.
ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางดุเดือดเกินไป เล่นแม่งดีเล่นแม่งดี เล่นแม่งดี
Legendary.
โอ้โหปลาดับเฮ้ยเหี้ยตัวอะไรอะ โอ้โหเกี่ยวไม่โดนเหรอ ยิงไปยิงไปสวย
Your team has destroyed a tower.
ไอ้นั่นก็กลางอาณาเขตไม่หยุดเลยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
อยาก ulti เข้าไปเลยนะเมื่อกี้เจมแต่ว่ามันไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะ
An ally has been defeated.
เชี่ยเพน เห็นป่ะมันแรงมาก
Legendary!
ulti ทีเดียวตายนะเมื่อกี้ไม่โดน skill อื่นเลยนะ สวยมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเคี้ยวกูเชื่อใจในตัวมึง อันนี้เรามี2 buff เราเล่นได้เลยเจมีเกิดมีเคียวโอ้
An ally has been defeated.
โห แต่ว่าตรงนั้นก็ไม่น่าจะใช่นะโอ้โหสวยละ
Enemy double kill.
สวยละ
Enemy triple kill.
ช็อตโยนเพื่อนเฮ้ยถอยมา
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรผมกันได้นะมันเป็นซิล เข้ามาดิ มาปา skill ค่อนข้างที่จะไวนะ
Just a huff and a puff.
The great dragon has been summoned.
เนี่ย ulti ทีเดียวตายปะอย่างที่เจมบอกเลยคือมัน ulti ทีเดียวตายจริงๆเพราะมันระเบิด3 2 3ทีแน่ๆถ้าเราปาดาวกระจายชุดแรกโดน
Destroyed.
อันนี้เราเสียมังกรฟรีเสียเอ้ยมังกรไม่ฟรีไข่ยังอยู่ไข่หมดเสียแค่ไข่อย่างเดียวนะผมเจว่ายังได้ไหวอยู่ชิวๆเลย อันนี้เจมต้องหาตัวทางด้านของไฮยาให้เจอละ
Cut it out.
โอ้ โอ้เซ็งเลยเฮ้ยเห็น
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ยขอปา skill หน่อย เฮ้ยเฮียกันบนคนนึงกันบนคนนึงเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ทาชิไปละ
Slicing and dicing.
Shut down.
โอ้โอ
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งสมาธินะผมไม่ได้ขายของอะไรไอ้นี่เกิดนะเจมจะรอ skill แต่มันไม่ต่อมันไม่ถึงไม่ใช่มันไม่ต่อ โอ้กลายเป็นเกมนานซะงั้นจริงๆเราจบได้นานแล้วตอนได้2 buff นะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่เจมบอก มีคนเยินต้อง2 buff อีกรอบนึงถึงจบ พยายามไม่ออกเกิดด้วยผมดีมากเลย อันนี้เรา2 buff 2 buff ในโอกาสชนะค่อนข้างจะสูงนะครับผม โอ้โหโดนาตายา
Your team has destroyed a tower. Enemy has been defeated.
อุ้ย
An enemy has
เจมนึกว่าซิลจะฟันเจมนะผมเมื่อกี้
double kill.
ไม่มีคลิปเพื่อน โหตีกันสดเลยวะ โอ้โหไม่ตายด้วย เรียบร้อยตอนนี้เหรออีกฝั่งหนึ่งพอกลางเกมตอนที่เจมหรือว่าทีมเจมมันมีของค่อนข้างเยอะแล้วเขาไม่ค่อยบวกแล้วนะเราก็ทำอะไรไม่ได้นะซิลอย่างที่บอกคือมันเป็นตัวแบบต้องบุกจริงๆมันจบได้ตั้งแต่15ทีที่เราได้2 buff แล้วนะ แต่ว่าทีมไปโยนกันตาย4ดีนะกูไม่บ้าจี้ไปตายคนหนึ่ง ก็เรียบร้อยนะผมจบลงมาแล้วกับซิล patch ใหม่เนี่ยตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะผมเห็นปะคือ ulti มันเนี่ยคือถ้าเราปาดาวกระจายโดน2ให้เป็น2 stack แล้วเราโดดเข้าไปฟัน ulti มันจะระเบิดประมาณ3ทีซึ่งแรงมากคือใครโดนก็แบบว่าทีเดียวอ้วกอะทีเดียวแตกแน่นอนนะผม เนี่ยผมก็ damage ที่ทำไป120,000นะผมค่า10ตาย0 assist 2นะผม อีกฝั่งไม่สู้แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะผมแล้วก็ ถ้าใคร อยากให้เจมเล่นตัวในสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปกันได้เลยนะผมเจมจะมาทำให้ดูนะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ